สิ่งที่ประทับใจในคอร์สนี้ค่ะ คือห้าเมล็ดพันธุ์ที่อาจารย์บอกว่าให้กลับไปพูด ตอนตื่นเช้ามาก็พูด แล้วก็ก่อนนอนก็พูดอีกทีนึง ที่ตั้งใจมาคอร์สชำระล้าง เพราะว่ารู้สึกว่าชำระล้างมันดียังไง ทำไมจำเป็นถึงจะต้องทำเนาะ กิจกรรมที่ชอบในคอร์สนี้คือเมื่อเช้านี้ค่ะ ได้กวาดพื้น ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวใหญ่ๆเนาะกวาดพื้น แล้วก็ระหว่างที่กวาดพื้นไปเนี่ยก็นึกถึงลูกสาวสี่ขวบค่ะ นึกถึงว่าที่ในห้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่เป็นชำระล้างอยู่เสมอเนี่ยเราก็อยากจะเอาไปหว่านเมล็ดพันธุ์นี้ให้กับลูกของเราด้วย ให้เขาเป็นคนที่สามารถชำระล้างได้ในทุกๆวัน ถ้าเกิดเราไม่มีการชำระล้างเนี่ยในแต่ละวันถ้าเกิดเราเจอสิ่งอะไรที่มันกระทบจิตใจและทำให้เราขุ่นข้องหมองใจอ่ะ แล้วเราไม่สามารถเคลียร์ไปได้ในแต่ละวันนะมันจะหมักหมมแล้วมันก็ฝังอยู่ในอยู่ในความคิดหรืออยู่ในตัวตลอด ซึ่งถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็อาจจะมีผลที่จิตของเรามาทำให้ร่างกายของเราอ่ะมีโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรได้บ้างเหมือนกัน ก็เลยอยากจะเอาคำว่าชำระล้างอยู่เสมอ กลับไปให้ลูก แล้วก็หวังว่าตอนที่ลูกนำไปใช้ตอนที่โตขึ้น เขาก็จะสามารถชำระล้างได้ด้วยตนเองได้ในทุกวันด้วยค่ะ วิธีการชำระล้าง พี่คิดว่าในคอร์สนี้สอนให้เราชำระล้างด้วยการปรับเปลี่ยนความคิดค่ะ ก็คือคอร์ส Daodexinxi เนี่ยก็จะมีคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ให้เราเป็น จี พี เอส นำทางในการดำเนินชีวิต ก็มีเต้าเต๋อจิงเนี่ยแหละให้เรามาศึกษาเพื่อที่เราจะปรับเปลี่ยนความคิดของเราเมื่อเจอสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง และเรามองให้มันไปในทางที่เราจะเกิดความปรองดองขึ้น ก็เลยคิดว่าการชำระล้างมันคือการปรับเปลี่ยนความคิดของเรา ให้เรามองสถานการณ์เนี้ยให้เรามีความสงบสุขในใจของเรามากขึ้นค่ะ